คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างแน่วันนี้ช่างกุ้งนะ มีเซอร์ไพรส์พาไปดูจัดสภาพเวฟ 125S ลูกค้าท่าเยี่ยมโชคชัยไปเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างกุ้งจะไปรีวิวให้ดู ลูกค้าใจถึงนะคันนี้ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ทำเสร็จแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าออกมาจากเมืองเกลือ รอเราเอาการแค่ไหนเยอะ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  ไป มาโอเคครับผมเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวให้ดูนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวช่างกุ้งจะให้ดูคันนี้ก่อน เป็นรถเวฟ 125S เวฟ 125S หัวเถิกนะครับผมหัวเถิกหรือหัวล้านนั่นเองเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูอะไรรวมๆไปก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวเจาะจงรายละเอียดให้ว่า คันนี้ทำอะไรมั่งนะครับผมอย่างที่ช่างกุ้งบอกคันนี้ลูกค้าใจถึงใจสปอร์ตหมดกี่บาทขอแค่มันสวย เดี๋ยวถ้าไงก็จ่ายครบจ่ายจบรับรถไป ไม่ซีเรียสเลยลูกค้าแบบนี้แล้วก็โอนเงินมาค่อนข้างจะเยอะแล้วเกือบครบจำนวนแล้วแหละก็เดี๋ยวรีวิวกันไปก่อนเดี๋ยวช่างกุ้งพามาดูนะครับผมลำดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะขอรีวิวเป็นจากตัวเครื่องก่อนแล้วกัน นี่ตัวเครื่องนะครับผม แบบนี้เลยเห็นไหมสวยๆเฟี้ยวๆนะครับผมช่างกุ้งจัดสภาพให้เก็บรายละเอียดให้ทุกจุด ทุกจุดเลยคำว่าทุกจุดนี่คือเก็บให้ใหม่หมดทุกเม็ดทุกหน่วย สวยๆนะครับผมเครื่องเดี๋ยวมารีวิวให้เลยนะครับผม ยิงทรายน้ำทั้งเครื่องเลยนะครับผม เป็นยิงทรายน้ำนะครับผมแล้วก็ทำสีดำดำหยอดแดงนะครับผมนี่ฝาจานไฟ ตัวนี้เป็นของปาวานแปลง S4 นะครับรถคาบูแปลงเป็นหัวฉีดโดยใช้ฝาสูบเดิม นี่ใช้ฝาสูบเดิมนะเป็นหัวฉีดแล้วนะครับผมจากรถคาบูนะครับผมพร้อมประกอบ แล้วก็แปลงสตาร์ทมือใช้ไดแต่งลูก 66 เลยนะครับผมแต่รถคันนี้สเต็ป 57 ชักเดิมวาล์วโซนิกวาล์ว28 24 นะครับผมก็เก็บให้แบบเนียนๆทุกจุดอะครับผม ขันเกียร์แท้ขาเกียร์แท้เป็นแท้ชุบนะครับผมอุดจานไฟไล่น็อตแข้งแบบนี้ให้ครบๆจบๆเลยติดสติกเกอร์ QR code ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็น็อตแข้งกลางเป็นหัวเฟืองนะครับ น็อตที่มองเห็นน่ะช่างกุ้งจะไล่ให้ลูกค้าแบบครบทุกจุดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ น็อตขันฝาสูบ4ตัวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ปิดแคมลายดาวนะครับผมเป็นงาน CNC นะครับผมฝาปิดวาล์วตัวนี้เอาเป็นตัว Y นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไล่น็อตเก็บน็อตให้ทุกจุด เสร็จแล้วก็มาดูอุดน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับผมอุดท่อบำบัดอุดให้เรียบร้อยนะครับผมสีฝาแข้งไล่เก็บเรียบร้อยนะครับเบิกฝาครอบคลัตช์ตัวเล็ก ชุดคลัตช์ทำให้แบบจบๆเลยใส่แผ่นคลัตช์สปาร์ค135นะครับผมคันสตาร์ทแท้ชุบนะครับผมเบิกศูนย์แท้ชุบแล้วคือแท้ชุบนะครับผมทั้งหมดเลย แล้วก็ ไดอย่างที่บอกแปลงเป็นสตาร์ทมือน็อตเก็บให้ทุกตัวนะครับก็เครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ แบบนี้เลยนะครับผมแปลงสตาร์ทมือแปลงหัวฉีด ฟิต57วาโซก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เครื่องเสร็จเรียบร้อยอุปกรณ์การแปลงหัวฉีดก็จะมีทั้งชุดเลยนะครับเดี๋ยวช่างกุ้งจะมาสาธิตให้ดูด้วยว่าการติดตั้งหัวฉีดโดยใส่ปั๊มติ๊กนอกถังก็คือติ๊กนอกนะครับผมจะออกมาเป็นแบบไหนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับท่อที่ใช้นะครับผมนี่ ลงกึ่งเคนห้วยยางเป็นปลายชุบนะครับผมแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งนะเสียงนุ่มๆนะครับผมไม่ได้ดังมากนะครับผมก็แนะนำลูกค้าเป็นแบบนี้เพราะการที่เราใช้ท่อดังมากครับถ้ารถลูกเล็กอะครับมันจะกลายเป็นเสียงน่ารำคาญมากกว่ารถ ผ่าตะแกรงนะผมก็แนะนำแบบนี้ลูกค้าก็เข้าใจก็ confirm จัดไป1ใบนะครับผมคอสวยๆแบบนี้เลยเป็นคอสแตนเลสนะครับสปริงเคนห้วยยาง เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงอยู่แล้วนะครับผมสนใจก็อย่าลืมทักได้เลยนะครับผมสีที่เห็น กระบอกโช้คตัวนี้ทำเป็นสี 2K นะครับ ดุมสเตอร์ 2K สีบอลฝาเบรก 2K เหล็กพักเท้าแป้นพักเท้า บานพับเบาะตัวนี้เป็น powder coat นะครับผมกันตกตัวนี้เป็นสี 2K นะครับผม นี่ถังน้ำมันทำให้ใหม่นะครับผมยิงทรายเสร็จแล้วก็ทำสี powder coat ให้แบบครบๆจบๆเลย ผมแล้วก็มาดูที่ตัวโครง ราคานี้ทำตัวโครงให้ด้วยนะครับผม เป็นสี powder coat นะครับผมเขาเรียกโครงนะครับตัวถัง แบบจบๆให้เลยนะครับผมทุกจุด มาดูความเงานะครับผมละเอียดมากนะครับผม นี่ สวยๆนะครับผมยิงซ้ายก่อนแล้วเรา พ่น powder coat แล้วอบด้วยความร้อนสูงนะครับผมแนะนำลูกค้าทำทีเดียวให้มันจบนะครับผมเพราะสีที่ใช้เป็นสี powder coat เสร็จแล้วก็อะไรที่ใช้ชุดสีมาดูชุดสี อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นสี หัวเถิกน้ำเงินดำลูกค้าใช้สีชุดสีเป็นสีน้ำเงินดำตรงเล่มตามเล่มเก่าที่ลูกค้าแจ้งมาว่าผมต้องการเป็นสีหน้าน้ำเงินหลังดำลายเอสเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้สติกเกอร์แท้ชุดสีแท้พร้อมใส่นะครับผมในงบนี้นะครับผมเป็นแท้ทุกชิ้นสติกเกอร์แท้ ชุดสีแท้คอนโซล แท้ทุกชิ้นนะครับผม แท้ทุกชิ้นเลยแล้วก็สเตย์พักเท้าซ้ายขวาเบิกใหม่นะครับผม เป็นแท้นะครับผมแล้วก็ไฟหน้า ไฟหน้าเบิกนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวากระจกเรือนไม้ สวิตช์แฮนด์ที่เห็นสวิตช์ปุ่มสตาร์ทปุ่มสูงต่ำแต่ไฟเลี้ยวเงี้ยเบิกใหม่หมดเลยจุกจิกยางกันกระชากน็อตเลสทั้งคันนะครับผม เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้างน็อตเลสมีมือลิง บูทยึดท่อน็อตชุดสีน็อตกันตกแกนล้อหน้าแกนล้อหลังบูทล้อหน้าบูทล้อหลัง สลักพักเท้าหลังอุดปลายแฮนด์น็อตจานดิสน็อต spacer พักเท้าหลังหัวค้อน แล้วก็ตัวยึดสายเบรกหน้า สายประกับ RM สายเร่งนะครับผมแล้วก็จาน BB นะครับผมปั๊มบนใช้เป็นปั๊มบนแท้นะครับผมนี่ ปั๊มบนใช้เป็นปั๊มบนเวฟ 110i แท้นะครับเพราะลูกค้าบอกว่าผมชอบเรียบๆแต่อยากให้ปาดใส่ประกับ RM พร้อมปั๊มล่างงานไต้หวันแท้ 8.1 นะครับผมสีดำสายปลดวาล์วเอาให้เข้าสีกับชุดสีนะครับเป็นสีน้ำเงินปลดวาล์วแท้สวิตนะครับผมปลอกมือแฮนด์ ปลอกแฮนด์มืออาราเต้นะครับผมตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์โช้คหลังเป็นโช้คแกซี่ ประมาณนี้เลย โช้คแกซี่สีดำนะครับกันร้อนเบิกใหม่เป็นแท้ชุบนะครับผมแท้เบิกศูนย์สวิงอาร์มที่ใช้เป็น DKT นะครับผมเวฟ 125S ตรงรุ่นนะครับฝาเบรกติดตะเกียบ เสร็จแล้วก็ชุดล้อ ดุมนี่นะครับผม ลูกค้าบอกสั่งให้เบิกไปเลยนะครับผมเพราะว่าอยากได้จบๆเลยก็ดุม แท้หน้าหลังเป็น 125S ดิจิตอลตรงรุ่นนะครับผมสาร6หลบปั๊มให้ลูกค้านะครับเป็นสาร6ซี่ลวดจะโผล่เฉพาะหัวซี่มานะครับเป็นแบบนี้เลยสวยๆนะครับผมดุมแท้มันจะมายกลูกปืนยกซีลแบบนี้เลยนะครับผมทั้งหน้าและหลัง ทั้งหน้าและหลังนะครับวงล้อที่ใช้เป็นวงล้อ S ตรอง S ตรองสีน้ำเงินล้อแถมเสื้อให้1ตัว ความโตความกว้างนะครับ17 คูณ 1.20 นะครับยางดูโลลายแบ็คแหลกนะครับผม ล้อหน้าเป็น 45/90 นะครับล้อหลังเป็น 50/100 นะครับผม ล้อหลังเป็น 50/100 ก็จะเอาให้เข้าทรงนะครับผมก็ประมาณนี้ โอ้โหคุ้มนะครับผมคุ้มนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยก็อย่าลืมนะครับผม รอติดตามรอรับชมว่าคันนี้ช่างกุ้งปั้นเสร็จแล้วจะออกมาสวยแค่ไหนขอแค่เชื่อใจและไว้ใจช่างกุ้งแน่นอนทุกอย่างคือรายละเอียดนะครับผมอาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์แน่นอนช่างกุ้งจัดให้แบบ 100% แน่นอนครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับตอนเสร็จออกมาจะหล่อเหลาเอาการแค่ไหนเมืองเกลือแค่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างหรือ เพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนางรองหรือทาง TikTok กุ้งแสงสว่างนะจะลงไว้ให้ประมาณ3ช่องหลักๆตามนี้เลยนะครับผมก็เข้าไปดูเข้าไปกดกระดิ่งกด Subscribe กดปักหมุด กด ปักหมุดไว้เลยว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนก็หลายๆคนก็เห็นผลงานช่างกุ้งไปค่อนข้างจะเยอะแล้วออกสู่สายตาประชาชนพี่น้องหลายคนหลายคันแล้วครับผมก็คันนี้ ไม่รอช้ารีวิวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลุยงานให้ลูกค้าเลยเพราะมีอีกหลายคันที่ต้องทำ ส่งมาทำได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เมืองเกรสเด็กสกอยไปก่อนวัยรุ่นจวดจวดจุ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 ด